พี่น้อง เดี๋ยวแม่ปูสิเอาเห็ดไปนึ่งใส่ปลาเด้อจ้ะเด้อ โอ้ คุณน่ะ ดอกน้อยๆก็ขึ้นมาอีก นี่ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ เอาไหมอันนี้ เอาไปนึ่งใส่ปลาจ้ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักข้างในนี้ด้วย ไปเก็บผักขม ผักขมก่อนแล้วนี่ขึ้นมาเต็มอีกแล้ว งามไวคักผักกัน เพิ่งเด็ดไปอาทิตย์หนึ่งนะนี่ เพิ่นก็ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ผักขม ปลูกครั้งเดียว กินไปตลอดได้จ้ะเด้อ เขาแตกกอเร็วมากเลย เจริญเติบโตดีมาก ปุ๋ยไม่ต้องให้ <laughs> บ่ต้องให้หยังเลยจ้ะ นี่เพิ่นขึ้นมาเองเลย ปีหน้าถ้าเกิดว่าแม่ปูพรวนดินอะไรเรียบร้อย แล้วกลบดินอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็ขึ้นมาเหมือนเดิมจ้ะเนี่ย ไปนึ่งใส่ปลา ตำแจ่วเย็นนี้ อาหารบ้านๆเรา พอแล้ว ไปเก็บพริก มะเขือเทศมีอยู่มื้อหนึ่งแม่ปูลืมเปิด นี่นะ แล้วเขาก็ร้อนมาก ก็เลยไหม้เลย ตอนนี้แตงก็ไม่ค่อยงามแล้วพี่น้อง เด็ดใบตู่ไปใส่นึ่งปลานำ จะได้หอมๆ กินผัก พอแล้ว แล้วก็ไปเตรียมทำอาหารค่ะ นี่เด้อจ้า นึ่งปลาแม่ปูเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ผักขมแล้วก็มีเห็ดนี่นะ แชมปิญองที่แม่ปูเก็บ และเก็บพริกมาแล้วก็ได้แจ่วนี้นะคะ มากินกับข้าวเหนียวค่ะ